เพื่อนๆวันนี้เราจะพามาซ่อมทีวี LG เป็น LG PLASMA นะเพื่อนๆนะ60 นิ้ว อาการเปิดไม่ติดนะแต่ไฟเขียวๆอยู่หน้า ด้านหน้านะไฟโชว์สถานะ standby ไฟ on นะติดนะเพื่อนๆนะอันนี้คือ supply รื้อลงมาแล้วนะเพื่อนๆมันใหญ่มากนะ นี่เห็นไหมมันจะอยู่ตรงนี้นะนี่ อันนี้บอร์ด Z SUT นะถ้าเป็น LG เขาเรียก Z SUT อันนี้เมนบอร์ดจะเป็นตรงนี้นะเพื่อนๆนะอาการก็คือไม่ติดแหละนี้ logic board หรือ control board อันนี้ Y SUT หรือบอร์ด Y อันนี้ buffer เรารื้อลงมาแล้วนะรุ่นไหนเดี๋ยวจะพามาดูเพื่อนๆคือรุ่นนะเพื่อนๆนะ 60PS40FR เราต้องถอด supply ออกมาดูมาเช็คอย่างนี้นะเพื่อนๆนะเราจะซ่อมตรงนั้นคงไม่ได้ เพราะว่ามันใหญ่ต้องหาวิธี หรือลงมาต้องมาตรวจดูความผิดปกติของเครื่อง ผิดปกติของบอร์ดว่ามีอะไรไหมอะไรช็อตอะไรขาดไหม มาเห็นจุดผิดปกตินะเพื่อนๆนะแต่ไม่รู้จะใช่ไม่ใช่ เบื้องต้น นี่เห็นไหมเพื่อนๆนี่ พอเราปัดฝุ่นออกมาแล้วเราจะเห็นอย่างนี้นี่เหมือนบอร์ดมันขาดนะ เพื่อนเห็นไหมเดี๋ยววัดดูก่อนนะ <coughs> วัดดูก่อน เอาเห็นมิเตอร์ริมเดียวก็รู้เรื่องแล้วนะเพื่อนๆนะ เราจะวัด ลาย ตรงนี้นะ แล้วก็ อีกฝั่งคือตรงนี้มันไม่ขาดนะเพื่อนๆเนี่ย มันเหมือนมันขาดนะแต่ลายพวกนี้ยังไม่รู้นะเดี๋ยวเช็คจะมาเล่าให้ฟังนะเพื่อนๆนะ คืออาการนี้ไฟ300มีนะเพื่อนๆมันน่าจะเป็นอยู่แถวนี้แหละนะ เดี๋ยววัดให้ดูนะเพื่อนๆนะ ชึ่งเห็นไหม ไฟ300มีถอดปลั๊กก่อนแล้วมันจะค้างไหม ชึดโอ้ไฟค้างอย่างแรงเลยนะเพื่อนๆอย่างแรงเลยนะ ต้องดิชาร์จออกก่อนนะเพื่อนๆนะ ไม่งั้นมันจะช็อตช่าง ตึ๊บโอ้โหแรงมากเลยไฟ ตึ๊บตึ๊บอ๋อน่าจะหมดแล้วนะ เดี๋ยวเราจะมารับวัดต่อลายนี้ดู รู้สึกว่าเหมือนมันจะขาดอยู่นะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวจะให้ดูด้วยกันเลย เราก็ต้องดูเบื้องต้นก็ต้องดูจุดพวกนี้ก่อนนะ จุดไหนที่ว่าสงสัยน่าจะ ขาด เตือเห็นไม่มากนะ เอาเพื่อนนะ ตัวนี้เราวัดแล้วนะ จากนี่มานี่เราวัดแล้วไม่ขาดนะ แต่สงสัยลายนี้นี่ เห็นไหมเพื่อนๆเนี่ยจากนี่มานี่นี่ โอ้ลายนี้ก็ไม่ขาด วัดลายนี้อีกขาดไหม ไม่ขาด เดี๋ยวลองเอาทินเนอร์ล้างดูก่อน เราจะลองขูดนะเพื่อนๆนะ เผื่อว่ามันมีอะไรอาร์คนะขูดตาม นี่จุดดำๆเนี่ย ขูดซะก่อน แล้วจะต่อจิ้มลายนี้ให้มันปกตินะถ้ามันขาดนะไม่ขาดก็ไม่เป็นไร ต้องดูตามลายวงจรนี่ มันเหมือนมันอาร์ค จะลองปล่อยไฟเข้าดูแล้วไฟ VSVA มันจะจ่ายไหม ตามหลักแล้วถึงจะไม่เกี่ยวข้องโดยตรงพวกนี้ก็ต้องทำความสะอาดนะเพื่อนนะ นี่ ล้างสักหน่อย ล้างแล้วมาเช็ควัดลายแล้วไม่ขาดนะเพื่อนนะ เดี๋ยวเราจะมาดูฝั่งอีกฝั่งของบอร์ดนะ ว่ามันมีอะไรผิดปกติไหมเหมือนมีอะไรผิดปกติ ผิดปกติในที่นี้หมายความว่า การเสียของอุปกรณ์ ก็อีกเรื่องหนึ่งนะเพื่อนๆนะผิดปกติเกี่ยวกับการลายขาดบ้าง ลายวงจรขาดบ้างหรืออุปกรณ์บางตัวที่มันช็อตหลุดขาด เดี๋ยว เหมือนมองเห็นแวบๆอยู่นะ นั่นเห็นไหมเพื่อนๆเนี่ย เห็นไหม นี่ ไดโอดตัวนี้ ไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นนะ เราจะวัดดูนะ ว่ามันช็อตมันขาดไอขาขาดอย่างนี้เนี่ยมันช็อตด้วยไหม ถ้ามันช็อตเราจะหามาเปลี่ยนถ้าไม่ช็อตเราก็ต่อลาย ต่อฝั่งเนี่ย ฝั่งที่ขามันขาดมันอาร์คออกมาเลย ต่อเข้ามาตรงนี้ถ้ามันช็อต ก็จะหามาเปลี่ยนนะเพื่อนๆนะแล้วจะเอาไปทดสอบดู โอ้ไม่ค่อยเจอนะแบบนี้นะเพื่อนๆนะ เราต่อแล้วนะเพื่อนๆไดโอดตัวเนี้ย ต่อเรียบร้อยแล้วก็ เชื่อมปลายเราวัดแล้วไม่เสียนะ ปลายฝั่งนี้แล้วก็เอามาลงลายตัวนี้ที่ของเดิมที่มันลง แล้วก็มีลายตัวนี้ขาดนะเพื่อนๆเห็นไหมนี่ เราต่อไว้นี่ ขาดระหว่าง ช่วงนี้แหละมาถึงตรงนี้แล้วก็ต่อขูดลายออกต่อมาตรงนี้ แล้วก็ R 2.2 โอห์มเนี่ยที่อยู่ตรงนี้เนี่ยมันจะแนบอยู่กับกาวตรงนี้นะเพื่อนๆนี่ ขาดนะเพื่อนๆเนี่ยใส่ตัวใหม่แล้วเนี่ยของเดิมมันเห็นไหมเพื่อนๆ นี่ ยังมีกาวอยู่นะกาวที่มันแนบอยู่ตรงนี้ แนบอยู่ข้างตรงนี้ นี่ ของเดิมมันจะต่อขายาวๆขึ้นมาแนบอยู่ตรงนี้ไม่รู้จะติดไม่ติดนะเพื่อนเดี๋ยวมา test ดู แต่เรา test เบื้องต้นรู้สึกว่าจะ มีแนวโน้มในทางที่ดี อันนี้เราวัดไฟรอเลยนะ ไอ้มิเตอร์เข็มเนี่ย เราจะวัดไฟ VS นะถ้ามีไฟเราจิ้มรอเลยนะ เพื่อนๆเห็นไหมนี่ ตัวนี้ VS ตัวนี้ VA ไฟ VS 194 ไฟ VA 68 โวลต์ เดี๋ยวมาดูกันนะเพื่อนๆเดี๋ยวเสียบปลั๊กเลยจะมีต๊อกแต๊ก เราจะเสียบปลั๊กเลยนะเพื่อนๆนะดูไปด้วยกันเลยนะ เราจะไปจอดตรงมิเตอร์ก่อนนะ ตัวนี้106เอ้ย100เท่าไหร่นะเพื่อนเมื่อกี้เนี่ย194เหรอ ทำไมเฉยๆล่ะ อ้าวปอกแป๊กนะเพื่อนเมื่อกี้นี่ อ้าวตัวนี้ขึ้นแล้วนี่ แต่ไม่ถึงก็เป็นอ้าวโอเคนะเพื่อนมีเสียงออกมาแล้วเห็นไหมนี่
ไปเที่ยวกันครับ
อ่านะแป๊บนึงนะ
สบู่สมุนไพรโอเคเฮอร์เบิลช่วยบำรุงผิวสวยฟองเยอะ
แสดงว่าเสียบสาย HD รอแล้วนะเพื่อนๆนี่
เนื้อฟองนุ่มฟูให้
เอา น่าจะมีภาพบอกหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันนะเพื่อนๆนะ
เฮอร์เบิลอาบเพลินช่วยบำรุงผิวสวยทำไมถึงชอบใช้เทพไทยครับ
มีภาพออกมาก็จบข่าวเลยไฟก็ได้แล
ปากสะอาดเพราะมีสมุนไพรหลายชนิด
ดีต่อเหงือกและฟัน
้ว
รสดีใช้ง่าย ช่วยลดคราบฟันช่วยลดกลิ่นปาก
โอเคนะเพื่อนๆนะ
หลอดหนึ่งใช้ได้ตั้งนาน ไม่แพงครับ ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียว
เป็นแนวทาง